บ้านโอ้ยบ้านเรามันค่าครองชีพมันก็โอเคนะแต่ว่ามัน เรียกว่าอะไรนะ ถนนมันดีอ่ะ
บรรยากาศภายในรถ แท็กซี่นะครับ
อันนี้มันต้องไปต่อสู้กับข้างบนดูรถเลย แล้วมันขึ้นเขาอ่ะหนักอ่ะ รถหนักอ่ะ
Sa Pa ซาปา 33 กิโลครับนี่ครับมีป้ายอยู่ฮะ33 กิโลเมตรนะครับ
บาบา บาบากิโล รถขายของกันนะกิโลละ5
Now
บาทนะ
we are going to the Sapa city. We are using the taxi in Vietnam. Not too expensive. If you come Vietnam, you go Sapa by taxi. It's good for you. From Lào Cai to Sapa, 33 kilometer, not too far. Yeah.
สวัสดีครับผมป๊อปเซียครับ
We are go up to the on top the mountain.
ครับกำลังไป
Sapa is so higher on the mountain.
เราไก่นะครับ
โทษนะครับ
เล้าไก่
ผมขอโทษนะ ครับผมเมื่อยแขน
Good view, good location.
พูดนะครับ
ผมขอโทษมิสเตอร์ป๊อปเซีย
ไม่ เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันนะครับพอดีผมเมื่อยแขนจริงๆผมอีกฝั่งนึงผมเกาะฝั่งนี้ก็เลยขอฝั่งนี้ถ้ามันอย่างนั้นนี่มัน
เดี๋ยว
จะยังไงไม่รู้กระดูกมัน
วันนี้เรานัดเจอมิสเตอร์ฮอตเซีย
แบบไม่นี่ไงจะไม่แข็ง
อ๋อครับ
ขอโทษนะ
แล้วก็คุณอูฮักเซียนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมกอด เฮีย
เขาเดินทางมาจากทางฝั่งลาวนะฮะมานัดเจอกันที่ซาปานะครับวันนี้นะเดี๋ยวก็เจอกันนะครับ วันนี้สำหรับทริปที่เรามากันนะครับ คุณชันชัยนะครับ แล้วก็ ป๋าชูรัตน์นะครับ หรือป๊อบเซียนะครับ เที่ยวลมแก่นะครับ เรามาด้วยกันหลายวันแล้วครับ วันนี้วันที่ 5 แล้วมั้ง นะ
ประมาณวันที่5แล้ว
22 23 24 25 26 27
วันนี้27เหรอ27แล้ว
27 6 วันนะครับวันที่ 6 แล้วฮะ ก็ไล่มานะครับจาก
จะครบอาทิตย์อยู่แล้ว
ตั้งแต่ฮานอยครับ ยันไปเมืองจีนไปหยวนหยางกันมานะครับ ไปหลายที่ ก็พักหลายๆที่หลายๆแห่งนะครับ ก็รู้สึก
ไม่ทำแบบเดิมเฮีย
มีความสุขนะฮะในทริปนี้นะครับ
ฝั่ง ดีไว้เขาโดนเหมือนเสาอากาศอ่ะ
ของเราจะมีกลุ่มกันมาประมาณ
ไม่เป็นตรง
5 คนนะฮะ ก็เป็นทริป หยวนหยางซาปานะครับ
รถมันแซงระวังนะพี่
มีคุณอ
ได้ยินูว่ามันเป็นผา
ฮักเซีย มิสเตอร์ฮักเซียแล้วก็
เวลาป๋านั่งเรื่องนั่งรถผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมป๋าชอบนั่ง
SunitJo Travel แล้วก็ชาชัน .net แล้วก็ ป๋าป๊อปเสียนะครับ
ทำไมเลือกฝั่งนี้
อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับในทริป
ใช่ไหม
ในเมื่อ
นี้นะฮะ
ในเมื่อภูเขามันอยู่ฝั่ง
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเพราะ
ภูเขามันอยู่ฝั่งขวา
ผมก็ลืมไปเหมือนกันนะ
SunitJo เป็น
นี่
แต่พอได้เรื่องแม่
เพื่อนกับน้องใหม่ในช่อง YouTube
ระวัง
ที่ผมเลือก
นะฮะ
ระวังนะระวัง
นี่ผมว่าคุณไม่มีเสา
อ๋
ก็
เหตุหนึ่งผมมีเสานะผม
อ
ท่องเที่ยว
ยกขึ้นไปผมเห็นหมด
อ๋อ
ไลฟ์สไตล์ backpacker นะฮะก็คือเราเที่ยวตามรอยของมิสเตอร์ฮอ
อ่า ผมขึ้นแล้วผมก็เดินมาเนี่ยเราไม่มี
ระวังเวลามันแซงเผื่อมันไม่พ้น
เซียฮะ
อ่า
มันจะได้ไม่เก่งกันด้วยครับ
คือเราดูอุปกรณ์เพื่อนด้วย
อ๋อ นี่ทางเขาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะ
ใช่
เห็นไหมเวลามันได้ภาพที่ไม่สวยไง
เป็นบางช่วงก็ทำอยู่นะครับ โจ Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ